สวัสดีครับวันนี้นะครับก็อยู่กับพี่ฟุกนะครับ Insania Channel นั่นเองนะครับผมทุกคนครับวันนี้ครับตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Arena Breakout นั่นเองนะครับและที่สำคัญวันนี้ผมจะมาบอกแหล่งเติมเกมราคาประหยัดราคาถูกแพ็คใหญ่นะทุกคนอันนี้พูดแอบแอบกระซิบนะแอบกระซิบนะแพ็คใหญ่ หกพันห้าร้อย นะทุกคน สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเติมในเกมใช่ปะแต่เติมกับ Index Game Center สองพันห้าร้อย เท่านั้นทุกคนเออประหยัดแค่ไหนไปดูกันเลยตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันในเว็บ Index Game Center แล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า Arena Breakout Index Game Center มันราคาเท่าไหร่ นี่นะครับ หกแปดสองศูนย์ บอล สองสี่เก้าเก้า สามพันสี่ร้อย บอล หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ นะครับผมแล้วก็นี่เลยราคาตามนี้เลยนะทุกคนนะราคาตามนี้เลยเดี๋ยวผมแปะภาพไว้ให้นะครับอ่า นี่นี่นี่ทุกคนดูพวกกล่องกระทรงกระสุนนะครับผมใครหาแหล่งเติมเกมราคาประหยัดราคาถูก Index Game Center ตอบโจทย์นะครับผมสำหรับ Arena Breakout ราคาแบบ ราคาสุดคุ้มจริงๆนะทุกคน อันดับแรกนะครับผมให้ทุกคนนะครับผมมาที่ ยู ไอ ดี นะครับผมทุกคนครับผมก็ได้นำ ยู ไอ ดี นะครับผมไปกรอกไว้ในเว็บไซต์แล้วนะครับผมนี่เลยนี่ก็คือ ยู ไอ ดี ผมนะจากนั้นนะครับผมจะลองเติมนะครับผมหกสิบหกบอลนะครับผมทุกคนคือ ไอ ดี เนี่ยผมเป็น ไอ ดี ที่เพิ่งสมัครผมยังไม่เคยสมัครมาก่อนจากนั้นนะครับเลือกช่องทางชำระเงินนะครับช่องทางชำระเงินเนี่ยมีหลากหลายมากเลยไม่ว่าจะเป็น คิว อาร์ Payment หรือแนบสลิปหรือว่าตัดผ่านเครดิตก็เติมได้นะครับหลังจากนั้นนะครับก็รอระบบทำรายการนะครับผมเรียบร้อยครับผมเราได้รับการยืนยันออเดอร์เรียบร้อยแล้วนะครับผมเพียงเท่านี้นะครับผมก็เติมเสร็จแล้วนะครับรอของเข้าในเกมอย่างเดียวเลยนะครับผม
If you want a taste, come at me and you will be replaced. They won't find a trace of you anywhere or any place.